ในทางธรรมะ หรือทางจิตใจโดยตรงนั้น ถ้าทำให้ดีแล้วมันสะดวกหรือง่ายกว่าการทำนาที่ท้องนาเป็นอันมาก เพราะธรรมะเป็นหมวดหมู่กัน เนื่องถึงกันมีรากเหง้าอย่างเดียวกัน มีรากง่ายรากเหง้าอยู่ที่สิ่งสิ่งเดียวกันดังนั้นมันจึงทำง่าย คำว่าถอนหญ้านาในที่นี้มันหมายถึงถอน รากเหง้าของกิเลส เมื่อกิเลสถูกถอนรากเหง้าแล้วกิเลสกี่ชนิดมันก็พลอยถูกถอนตามกันไปด้วย คำอธิบายมีอยู่ในที่อื่นในการแสดงธรรมคราวอื่น ในการแสดงปาฐกถาคราวอื่น ซึ่งเป็นการบอกให้ทราบแล้วว่า กิเลสนานาชนิดที่เป็นอยู่จริงแก่คนเรานั้น มันรวมอยู่ที่กิเลสว่าตัวกูว่าของกู กิเลส ที่เป็นเหตุให้รู้สึกว่าตัวกูของกูนั่นจึงเป็นเหมือนรากเหง้าหรือเป็นเหมือนหัวโจก ของกิเลสทั้งหลาย ถ้าถอนรากเหง้าหรือหัวโจกนี้ได้แล้วกิเลสทั้งหลายเป็นอันถูกถอนหมด กล่าวโดยสรุปก็ว่า ก็มีตัวกูมันจึงโลภขึ้นมาได้ก็มีตัวกูมันจึงโกรธขึ้นมาได้ ก็มีตัวกูมันจึงโง่หลงในสิ่งต่างๆได้ เรียกว่ามีตัวกูอย่างเดียวเท่านั้น มีอัตตาตัวตนอย่างเดียวเท่านั้น ที่เป็นรากเป็นเหง้า ของกิเลสทั้งหมด ดังนั้นถ้าเรา ถอน ความรู้สึกว่าตัวกูได้มันก็เป็นการถอน ความรู้สึกที่เป็นกิเลสหมดทุกอย่างได้ นี่เรียกว่าเป็นการทำนาที่ประหลาดที่สุด คือทำการถอนหญ้าให้ถึงรากเหง้าเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ก็ได้ผลเป็นอมตะออกมาหมด สมตามคำที่กล่าวว่าเอวเมซากสีกัตถาซาโหติอมตพลา การไถนานี่ถ้าใครไถอย่างนี้แล้วจะมีผลเป็นอมตะ เอตังกสิงกสิตวานะสัพพทุกขาปมุจจติ ผู้ใดทำนา นี่แล้วย่อมหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง หวังว่าท่านทั้งหลายทุกคน จะจับใจความสำคัญของพระสูตรสูตรนี้ให้ได้ ว่าเป็นการทำนาที่ใจ หรือเป็นการ ทำกสิกรรมที่ใจเป็นการปลูกเพาะหว่าน พืชผลต้นไม้ ที่จิตใจ โดยเอาจิตใจนั่นเอง เป็นพืช แล้วก็เอาจิตใจ ที่เป็นความรู้สึกต่างๆนั่น มาเป็นเครื่องอบรม แวดล้อม ช่วยกันกระทำให้เป็นจิตใจ ที่เจริญสูงขึ้นไป เพราะสิ่งที่เรียกว่าจิตใจนั่น ประกอบอยู่ด้วยทรัพย์สมบัติมากมาย คือมีความรู้สึก ต่างๆนานาหลายหลายหลายสิบชนิด นี่เป็นทรัพย์สมบัติของจิตใจ ที่เป็นทางเลวทางชั่วทางผิดก็มีที่เป็นทางดีทางถูกก็มี ก็เอาความรู้สึกที่เป็นทางดีทางถูกนั่น มาแวดล้อมจิตใจมาพัฒนาจิตใจอยู่เสมอ เหมือนกับว่ารดน้ำบ้างใส่ปุ๋ยบ้างพรวนดินบ้างอะไรบ้าง ทุกอย่างที่เกี่ยวกับการเพาะปลูก จิตใจนั่นก็จะเจริญ กระทั่งออกดอกออกผลมา เป็นอมตะธรรม เรียกว่าการทำนานั้นหรือการทำกสิกรรมนั้นสำเร็จแล้ว การเพาะปลูกนั้นมีผลแล้ว แต่ในที่นี้มีผลเป็นอมตะ ใครกินเข้าไปแล้วก็หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง พระสูตรนี้มีความมุ่งหมายอย่างนี้มีใจความอย่างนี้ และมีคำบางคำที่มี อรรถะไม่เหมือนกับที่แสดงในที่อื่นทั่วไป เช่นเอาปัญญาเป็นแอกและไถ เอาสติมาเป็นของมีคมเช่นผานและปฏักเป็นต้น นำมาชี้ให้เห็นเพื่อเป็นความรู้พิเศษ สำหรับทุกๆคนจะได้มีความรู้ใหม่สักข้อหนึ่งว่า คำคำเดียวมีความแปลหลายอย่าง คำคำเดียวใช้อุปมาอย่างได้หลายหลายอย่าง แล้วแต่ จะต้องการอย่างไรในที่ไหน พึงถือเอาประโยชน์ ที่แท้จริงให้ได้แล้วก็เป็นดีทั้งนั้นตัวหนังสือจะเป็นอย่างไรไม่สำคัญเลย ธรรมเทศนาสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้